แปลงแกล้งดินนี้นะคะก็ถือได้ว่าเป็นแปลงประวัติศาสตร์แปลงหนึ่งของศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองนะคะเนื่องจากว่าในส่วนของโครงการแกล้งดินเนี่ยเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยพระองค์ท่านได้พระราชทานแนวพระราชดำริในการที่จะศึกษาทดลองเพื่อที่จะหาวิธีการในการที่จะแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยวจัดที่มีอยู่ทั่วไปในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส โครงการแกล้งดินเนี่ยค่ะพระองค์ท่านมีพระราชดำริตั้งแต่ปี 2527 นะคะที่มาของคำว่าแกล้งดินเนี่ยค่ะเป็นพระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่านบอกว่าเราจะแกล้งให้ดินเนี่ยมีความเปรี้ยวจัดจนถึงขีดสุดนะคะจนพืชทุกชนิดเนี่ยไม่สามารถที่จะขึ้นได้แล้วค่อยมาหาวิธีการในการที่จะแก้ไขหรือว่าปรับปรุงดินตรงนั้นนะคะให้กลับมาสามารถปลูกพืชได้อีกครั้งหนึ่ง วิธีการที่พระองค์ท่านมีแนวพระราชดำริเนี่ยก็คือในเรื่องของการนำเอาน้ำดีนะคะเข้ามาขังแล้วก็ปล่อยออกใช้น้ำล้างความเป็นกรดนั่นเองนะคะแล้วก็อีกวิธีการหนึ่งก็คือใช้น้ำล้างร่วมกันกับการใช้ตัววัสดุปูนนะคะอย่างเช่นพวกหินปูนฝุ่นที่ผ่านมาเนี่ยก็พบว่าจะช่วยให้ดินเนี่ยลดความเป็นกรดได้อย่างรวดเร็ว ในส่วนของพืชที่สามารถปลูกได้ในพื้นที่ดินเปรี้ยวจัดที่มีการปรับปรุงแล้วเนี่ยนะคะนอกจากข้าวแล้วก็จะมีในส่วนของพืชผักนะคะไม้ผลต่างๆก็สามารถปลูกได้หลายชนิดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกระเจี๊ยบเขียวคะน้านะคะผักบุ้งกวางตุ้งต่างๆนะคะส้มโอนะคะฝรั่งนำเอาวิธีการในการปรับปรุงดินจากโครงการแกล้งดินไปใช้โดยเฉพาะการไปทำในรูปแบบของเกษตรทฤษฎีใหม่อะค่ะก็ได้นำเอาองค์ความรู้ตรงนี้ไปขยายผลในพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสรวมทั้งจังหวัดอื่นๆนะคะ ในฐานะที่เราเองเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองนะคะแล้วก็ได้นำเอาตัวองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยได้ไปส่งเสริมให้กับเกษตรกรเนี่ยค่ะสะท้อนถึงพระอัจฉริยภาพของในหลวงรัชกาลที่9ค่ะที่พระองค์ท่านเนี่ยได้พระราชทานแนวพระราชดำริให้ ชาวบ้านราษฎรที่เขามีความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างลำบากนำเอาองค์ความรู้ที่พระองค์ท่านพระราชทานเอาไว้ให้เนี่ยยกระดับความเป็นอยู่ให้เขามีช่องทางในการประกอบอาชีพได้กว้างมากขึ้นตรงนี้ค่ะแล้วเราก็คือเหมือนเป็นส่วนหนึ่งที่สืบสานหรือว่าต่อยอดงานของพระองค์ท่านให้ลงไปถึง เกษตรกรลงไปถึงราษฎรของพระองค์ท่านจริงๆค่ะก็ถือเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งของชีวิตอะค่ะ
เราภูมิใจที่ได้น้อมนำโครงการตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาสืบสานต่อยอดพัฒนาโครงการต่างๆเพื่อให้ประชาชนเกิดองค์ความรู้เพื่อประกอบอาชีพให้อยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืน